สูตรเดินดีเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวเลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดนะครับ มื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกแปดครับผมมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวเลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดแล้วก็สูตรเดินดีนะครับงวดที่แล้วนี่ผมบริลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องหรือเปล่าครับผมเนาะ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวนะครับแล้วก็สูตรเดินดีแล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับผมเพราะว่าผมหาใบเก่าครับผมเนาะบ่พอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม มาดูเลยครับมาดูเลยสูตรเดินดีเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวเลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดนะครับสงสัยครับผม งวดที่แล้วนี่ผมไปลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผมเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาดู เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวก่อนนะครับเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมนี่ครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับล่างเด่นที่เก้าครับเก้าสาม เก้าสี่ครับเก้าสาม เก้าสี่นะครับให้มาแค่สองคู่ครับผมเนาะก็ถือว่าน่าติดตามมากครับผม ส่วนของ พี่ทอพารวยครับพี่ทอพารวย งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะนี่ครับ บนครับเด่นที่หกรองแปดครับหลักร้อยมาที่หก หลักสิบ หลักหน่วยครับผมนี่ครับ จับคู่ให้หกสี่เลขออกสี่หกครับแล้วก็ชุดสามตัวครับให้มาครับหกหกสี่เลขออกครับหกสี่หกนะครับ งวดนี้ได้ไหมล่ะครับผมเนาะสำหรับของพี่ทอพารวยครับชุดบนไปก่อนนะครับ บนครับเด่นที่สามครับ หลักร้อยครับเก้าศูนย์สองครับ หลักร้อยเขามาแล้วสามงวดติดต่อกันครับผมเนาะ หลักสิบครับ สี่สามหนึ่งครับหลักหน่วยครับหนึ่งสองสามเจ็ดเก้าครับ ชุดสองตัวมีห้าหางครับมีสี่สาม สามเก้า สามหนึ่ง สามสองแล้วก็สามเจ็ดครับเน้นที่สี่สามแล้วก็สามสองครับ ชุดสามตัวครับมีสอง สี่ สาม เก้า สี่ สาม สอง สาม เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามครับ เน้นที่สอง สี่ สามแล้วก็สอง สาม เจ็ดนะครับของพี่ทอพารวยครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเค มาดูสูตรเดินดีเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวแล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดดีกว่าครับ สงสัยงวดที่แล้วนี่ผมไม่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าผมหาใบเก่าบ่เจอครับผม มาดูสูตรเดินดีก่อนเลยครับ สูตรเดินดี สูตรเดินดีครับ บนครับออกครับหกสี่หกครับ เอา หลักหน่วยบนครับบวกสามครับเท่ากับครับ หกบวกสามครับเท่ากับเก้าครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรเดินดีได้เก้าศูนย์หนึ่งครับต่อมาครับต่อมา เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ ผมหาก่อนนะครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวอยู่ไหนเอ่ยเนาะ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว โอเค อ๋อ งวดที่แล้วนี่ เพิ่นให้มาสามกับหนึ่งครับผมเนาะ นี่ครับ สามกับหนึ่งครับผม แต่ว่า สังเกตเบิ่งครับผมเนาะผมบ่ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องแท้ครับผม ดูจังใดครับผมเนาะ เพราะว่าผมหาใบเก่าบ่เจอครับผมเนาะงวดนี้ให้มาครับ สี่กับเจ็ดนะครับเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ มาครับผมจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวให้มาครับสี่กับเจ็ดนะครับ สี่กับเจ็ดครับ ต่อมาครับต่อมา เลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับ เลขออกบนครับ หก สี่ หก ล่างออกห้าแปดครับ สูตรนี้ครับผมเนาะทำง่ายนิดเดียวครับผม เอาหก บวกห้าครับหกบวกห้าครับผมเนาะ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งครับนับไปหนึ่งแต้มครับก็เป็นสองครับผมเนาะงวดนี้ได้หนึ่งกับสองครับ งวดนี้ได้หนึ่งกับสอง นี่ครับ ลงวันที่หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหก แปดครับ มาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับ สูตรเดินดีเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวเลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง สูตรเดินดีครับได้เก้าศูนย์หนึ่งครับเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับสี่กับเจ็ดครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมเนาะเลขก็ออกแล้วครับผม เลขออกหนึ่งตุลา เดือนนี้มีอยู่สามสิบวันนะครับ ช่วงนี้ครับผมเนาะ วันผมก็ถือว่าอากาศดีครับผมเนาะแต่ว่าฝนตกบ่อยแน่เพราะว่าตอนนี้ก็ ในหน้าเขาครับผมเนาะเขียวขจีครับผมแล้วก็ ป่าเยอะมากครับผมเนาะเดี๋ยวมื้อแลงจะไปใส่ตุ่มกบหรือว่าจะไปใส่เบ็ดป่าเนาะมื้อแลงครับผมเนาะฮ่าฮ่าหาอยู่หากินครับผม อ่ะโอเคครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ